อย่าให้คำเลวร้ายออกมาจากปากของท่านแต่จงกล่าวคำที่เสริมสร้างเพื่อที่ให้คนเพื่อที่จะเป็นคุณแก่คนที่ได้ยินนั้นนะคะทุกๆคนอยากได้ยินคำพูดที่ดีจากเรานะแต่ทุกวันนี้คำพูดของเรามีลักษณะแบบไหนสมมติว่ามีคนทะเลาะกันแล้วมาปรึกษาเราเราบอกว่ายังไงคำคำหนุนใจของเราเราบอกหรือเปล่าว่าโอ๊ยคนนั้นไม่ดีจริงๆหรือถ้าสามีภรรยาทะเลาะกันเรายุให้เขาเลิกกันเลยหรือเปล่านะถ้าคำตอบของเราเป็นแบบนั้นก็แสดงว่าคำพูดของเราไม่ได้เสริมสร้างนะแต่คำพูดที่ดีนะจะไม่ทำให้เกิดความแตกร้าวจะไม่ให้เกิดผลด้านลบนะแต่คำพูดที่หนุนใจนะจะต้องเป็นคำพูดที่ทำให้เกิดผลด้านบวกนะอันนั้นคือจะเป็นถ้อยคำที่เป็นคุณกับคนที่ได้ยินนะคะให้ถ้อยคำของเราที่กล่าวออกมานะคะเป็นพระพรสำหรับคนที่ได้ยินคนที่มาปรึกษาเราเขาต้องการให้เรารับฟังแล้วก็ต้องการได้ยินถ้อยคำที่หนุนใจถ้อยคำที่ดีๆนะคะที่จะทำให้เขามีกำลังในการที่จะต่อสู้ปัญหานะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกแล้วควบคุมริมฝีปากของเรานะคะอย่าให้ริมฝีปากของเราเนี้ยกล่าวถ้อยคำที่ไม่ดีออกมานะเพราะว่าทุกสิ่งที่เราพูดมีผลทั้งสิ้นถ้อยคำของเราจะทำให้เราได้รับพระพรหรือทำให้เราถูกตัดสินก็อยู่ที่คำพูดของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกโกรธใครอย่าให้คำพูดของเราที่ไม่ดีหลุดออกมาหรือถ้าเรากำลังท้อใจหรือเครียดกับสถานการณ์ก็อย่าให้คำพูดด้านลบนั้นออกมาจากปากของเรานะคะทุกสิ่งเราพูดออกมาเป็นด้านบวกทั้งหมดเพราะว่าเมื่อเราพูดออกมาเป็นด้านบวกแสดงว่าเราเห็นด้วยกับประตูสวรรค์เราเห็นด้วยกับถ้อยคำของพระเจ้าแล้วจะทำให้พระเจ้าทำงานนะคะผ่านถ้อยคำของเราที่เราพูดต่อสถานการณ์หรือที่เราอวยพรผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นฝึกปากของเราสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรพูดนะคะแต่พูดคำที่เสริมสร้างคำที่ดีที่เป็นพระพรสำหรับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้องขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องและจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ